ตอนนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ การใช้เครื่องตัดหญ้า 20 โวลต์ imax นะฮะ โอ้ ตัดโดยคุณผู้หญิงนะครับ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันมีน้ำหนักเบานะ แล้วก็ไม่เสียงดัง เสียงเงียบมากครับ ก็คือตัดขาดนะครับ พวกหญ้าขน เนี่ย หญ้าที่เยอะๆเนี่ยตัดขาดได้สบายเลย แล้วก็ชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นาน ก็อาจจะมีเมื่อยบ้างนะครับ เพราะว่ามันหนักที่หัวมันเนี่ยนะฮะ
เอ๊ะ
ตัดไม่ค่อยโดนเลย ตัดเมื่อยจัง
ผม
ระวังนะ
อุ้ย